ตำรวจประเทศนี้เขายังไม่มีปืนไม่ใช่เหรอเฮ้ยเขายังไม่มีอาวุธปะ
มีนี่ครับมีกระบองครับกระบองแต่กระบองหลายทีอะลุง
โอ้สบายเลยถ้างั้นอ่ะ แล้วมันลุกไวด้วยนะลูกซองอ่ะ นี่ลุกอย่างไวเลย จริงๆถ้าเจอพวกมันสักคนหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยยังไงก็100%ไปตีแล้วดักเลเวลเลยจบ ถ้าเจอนะ ตีแล้วอาวุธหายด้วยมั้งน่าจะหายด้วย ถ้าพวกมันอยู่อ่ะ ต่อยกูมันเลยเฮีย หน้ากระดานหน้ากากเยอะนะ ABC อ่ะ
หน้ากากตำรวจลืมครับร้านหน้ากาก
ชายมาแล้วอยู่ไหน
เนิร์กจอดอยู่ตรงนั้นดิพี่วิ่งไป
เนิร์กอยู่ไหนครับเนิร์ก
ผมเรียนครบแล้วพี่โมโห
พี่เก็บเกียรติไว้คนถัดไป
เออพี่ขายออกละ
พี่ชายมารอขายตอนนี้เลย
ชุดดำแต่ไม่ใช่มัน
สวัสดีครับมาแต่งแรงไหมครับเนี่ยคุณตำรวจ
ใครจะเอาเงินแดงครับ
เอายามา
ใครใช้เงินแดงเนี่ย ยาที่ใครเอา
ไอจุกไงไอจุกตีนี่ต่อไปอ่ะใช่ป่ะ
ขายออกละใช่
ตอนนี้เพื่อนทำงานแล้วใครทำทรงครับตอนนี้มีใครทำทรงปะ
ไอเจ็ดไงไอเจ็ดไง
เฮียเจ็ดอ่ะเฮียเจ็ดอ่ะ
เยี่ยมกินเลยตอนเนี้ย
ไอ้ยืนทำตรงอยู่ว่า
กูแอปอยู่กูแอปอยู่
เหมือนไอ้จุกเมื่อวานป่ะแบบเฮียจุกเข้ามาแบบ
เออเฮียจุกเหมือนเมื่อวานไหนเฮียเนี่ยไอสัตว์น่าสนตีจัด
จริงจริง
ไว้อ่ะ
เฮียจุก
มันบอกว่ามันหนีไปนอนครับมันสารภาพแล้ว
จริงเลยพี่
โอเคครับคุณตีผมเจอการกับดักครับเจอการกับดัก
พี่จริง
อันนี้จริง
เดียวนะครับเป็นเดินของจุกแต่เดินโจมตีอ่ะ
ไม่ขายหมดก่อนขายหมดแล้วค่อยไปขายหมดค่อยไป
ร้อยกว่าห่อเนี่ยร้อยกว่าห่อเนี่ยคือถ้าขายหมดเนี่ย20กว่าคนเนี่ยยังไงก็หมดเร็ว
แจ็คแล้วแจ็คทำอะไรอยู่ตอน
ก็หมดจริง
จะทำอะไรอยู่
เอายืนตกปลายืนตกปลา
อะไรอ่ะ
ไม่เหรอวะตกปลา
อะไรอ่ะ
ไม่มีใครด่าเลยเหรอครับไม่มีใครด่าเลยเหรอ
ไม่เป็นไรก็เรื่องของมันไง
ครับถือว่าทำงานฮะ
ก็ถือว่าทำงาน
เงินขาวไงเงินขาว
เออใช่ไหมลุงไม่เอียงอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เอียงกูเลี้ยว
จุกไอ้ยืนเหม่อ
หน้าส้นตีนไงไอ้เหี้ยนะ
เจอการกับดัก
แจ็คยืนตกปลาแล้วแจ็คน้อง
เหี้ยจัดเลยด้วยจุกการแบบมึงออนทิ้งไว้อะคือเหี้ยจัด
เข้ามา
เฮ้ย
มันเหมือน
จัดอะก็หลับเลย
ไอ้สมอยู่ป่ะสมว่าปั่นราคาไอ้นี่ดีกว่าว่ะเงินแดงดีกว่าป่ะเอาป่ะ
ได้นะครับพี่
ขายเลทละ15ไป
เหมือนเมืองเราเลยพี่ที่แบบว่าพอเราอุ้ม
ใช่
แม่งเอาเราใหญ่เลยมันใส่เราสุดเลย
ลองขายเลท15เลท15ที่เอาขายสัก5,000ไปเลท15ไปสัก5,000ลองดูไอ้นี่ราคาตลาดหน่อยมันไปเวอร์ไปอ่ะคือคนอื่นมันเอื้อมไม่ถึงนะเว้ยถ้าคนไม่กล้าขายยามันจะได้ระหว่างแก๊งอ่ะ
ที่ลุงบอกว่าจะขายเงินแดงถูกนึกว่าระเบิดทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำทรง
เดี๋ยว
โฆษณาเหรอมาบ่อยจัดเลย
ขับรถมาดิยุ่งตังมาทำไมขับรถมา
เดี๋ยวตัวข้างหลังอะ
โดนโฆษณาเหรอ5 รอบติดเลยเหรอโอ้โห3 รอบต้องกดซับแล้วน้องถ้าซับไม่มีโฆษณานะ
เราอยาก
ไม่มียาเนี่ยเราไม่มียางมา
เดมอน
เดมอนที่กระลาดครับโรงเรียนเกตประเทศเราพี่
รถจี๊ปอ่ะ
แอบอยู่หลังกำแพงครับปติ
จุกมึงทำอะไรอยู่วะจุก
ทำตรง ไอ้เจ๊กูทำตรงอยู่ไอ้เจ๊กูทำตรงอยู่ เอ็มถ่ายรูปเอ็มถ่ายรูปให้ลุงดูดิว่ากูอยู่ในแบบนี้ว่าอาร์มถ่ายดิ
ยืนเฉยว่างๆยืนเฉยว่างเจ๊
เฮ้ยมึงให้จุกไปตีเลยก็ได้นะเอาเงินแดงไปสมเอาหน้าที่ไอ้เบิร์ดนี่ว่าไอ้เบิร์ดต้องเบิร์ดอ่ะเบิร์ดเพื่อน
ว่า
เอาหน้าที่เอาเงินแดงให้จุกหน่อยเดเอาหน้าที่เงินแดงให้จุกหน่อยเด อยากให้คนไปส่ง
แบบไม่อยากให้จุก
ให้มันตีเลยก็ได้
เงินแดงอยู่กับใครอ่ะเงินแดงอ่ะ
อยู่กับเดมอน
มอนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตลาดกลาง
ไม่มึงเอาเงินแดงมาส่งที่ตู้เลยกูอยู่ที่ตู้ตอนนี้
งั้นให้คนวิ่งไปส่งหน่อยใครก็ได้วิ่งไปส่งหน่อยใครว่างอ่ะ
ครับจุกทำทรงครับ
จุกว่างไง
ไอจุกไปไอจุกไป
ไปทำแล้วครับลุง
แดงไงก็มึงไม่ได้ทำอะไร
ไม่ฟังเลยเหรอที่เขาพูดมาเนี่ย
ไม่ทำอะไร
มีตำรวจอยู่ไหนมีตำรวจอะไรแจ็คอยู่
มึงขับใช่ป่ะไอจุกทีมจะบอกมึงขับอยู่ใช่ป่ะ
มึงขับ
เอาอย่างกูนึกมึงขับแค่ไอ้เหี้ยเอาจริง
กูกับพี่ตูนไม่ได้ลืมหูลืมตาดูเห็น
พี่ก็จะขายย้ำอยากขายย้ำ reject เหมือนกันถ้าคนแรกขายไปแล้วมา reject ตัวสองคนสองก็ reject
เอาเหรอ
ก็คนอื่นเขาเอาไป15ตี
ก็มึงโดนมันโดนเนี่ยมันโดนอะงอม
อันนี้รู้จักเดลานี่ไหมฮะ
ตอนนั้น reject ไปแล้วอย่าขายเลยพี่มันคนที่สองก็ reject เหมือนกันอะ
ลองถามมันดิ
คิดมากไอ้ตัว
พี่รอบเลยทุกรอบเลยทุกรอบ
ตามมานะ
reject คือ reject ขายออกขายออก
เจ๊อะ
ทอมอยู่ไม่ได้ลุงทอม
ไอ้เจ๊เหรอ
ไม่มีกล่อง
เจ๊ไม่ได้ขับชนกูทำเหี้ยอะไรวะ
มีค่าป่ะไทยมีค่าป่ะมีค่าป่ะ
ไปไหนอะเซิร์ก
ข้างหลังนี่ไง
นะเบิร์ดครับนะ
เด็ดเคกด sub เรื่อยๆเลยขอบคุณครับสุดหล่อ
มันมายืนฟังเราได้ป่ะเสื้อดำมันใส่
แกไปเมืองกูขายอยู่
ผมมันสีเทาๆป่ะครับนะ
แต่ว่ารถเราไปไหนแล้ววะ
รถหา
ลองเช็คดูดิผัก
ตีเลยก่อนตีก่อนเลยได้ไหมผมเหมือนผมพอจะจำได้อยู่อะ
ชัวร์เอาให้ชัวร์เดี๋ยวไปตีผิดอีกมันมีแก๊งเปล่าถามดิ
ขโมยรถไอ้เหี้ย
ครับได้
รู้อ่ะ
ขโมยอ่ะ
ที่ถามพี่เดินไปไหนแล้ววะ
ถามเขาก่อนก่อนตีอะเผื่อผิดถามเขาก่อนว่าได้ส่งของให้พวกมันหรือเปล่าถ้าคำพูดกวนตีนอะเอาเลย
วนอยู่เลยเซิร์ก
ถามเพื่อว่ามีแก๊งหรือเปล่า เผื่อไปโดนแก๊งอื่นอีก
อ้าวไม่ใช่ว่ะกูคิดไป
ไดมอนด์อยู่ไหนไดมอนด์
เซิร์ก
พี่ก๊อตจริงไหม
เจอกูเห็นมึงวิ่งตาม
ผิดกันผิดกันผิดกันพี่ตีผิดกันผิดกัน
เฮ้ยถ้าเห็นคนขายยาคอตกจะไปขายซ้ำนะไอ้เหี้ยมันจะขายไม่ออกตัวนี้ขายออกตัวนี้ขายออกพวกมึงมาขายเลยขายออก
นะครับ
ลองดูดิว่าใช่ปะลองดูดิว่าใช่ปะ
ผมว่าใช่
โอ้ยเฮ้ยออกจากตรงนี้นี่
ออกลุงออก
ออกงั้นเฮ้ยฟังนะถ้าเพื่อนคอตกหรือว่าเห็นคอตกไม่ต้องขายตัวนั้นคอมันจะตก
มันผม reject ตัวลุง
เอาเหรอ
ครับลุง
ไอ้สัตว์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้กั้วตัวขายออกเนี่ยคุณเรื่องเหมือนตัวเจ็กเนี่ย
จะกลัวมึงส่งแอคเหรอไอ้สัตว์
ป่าครับพี่
เหี้ยนี่มัวนะมึงมัวนิ่มนะ
ไอ้จุกนี่ความแอค
นะมึงไอ้เหี้ย
แม็กเหี้ยอะไรกูขายยาอยู่
ไอ้ตัวเปล่าไอ้ตัวเปล่า
ไอ้ตัวเปล่า
เหี้ยอะไรเหี้ยเจ๊ไอ้สัตว์
แค่นั่งเฉยๆใช่ไหมมันแค่นั่งเฉยๆใช่ไหม
สัตว์มาขับรถใกล้ๆกูแหมแม่ไอ้ใจเห็นไหมไอ้เหี้ยเจ๊วิ่งเข้าหาไอ้เหี้ย
ได้เฮียได้
บอกมือเหม็นนะจุก
เดมอนอยู่ไหนวะ
กาแรงตองแต่งอะเขาบอกเนี่ย
เดมอนอยู่ไหนอะ
จริงพี่
ไอ้แจ๊คเพลงอะไรอ่ะ
เดมอน
เพลงเนี่ยจุกะอือจุกะอือ
เฮ้ยเดมอนอยู่ไหนอะ
การแรงตองแต่ง
อะไรพี่ไม่เคยฟังอ่ะพี่ท่อนใหม่
เฮ้ยเดมอนอยู่ไหน
เอาคุณรั่วเลยเหี้ยแจ็ค
เดมอนตาย
เฮ้ย
ตาย เดมอนตายครับลุงเดมอนมันโดนอะไรไม่รู้อ่ะตายอยู่ข้างไอ้เนี่ยใต้รถอ่ะ
ครับมันโดนเราฆ่าแล้วครับปน ตัวอะไรลุง
มันเอาของเก็บ
ไม่เอาน่ะ
เอาของเก็บได้มันงัดรถไม่ได้
เปิดไงก็ได้เปิดไง
คุ้มอยู่ถ้ามันมา
ก็บอกหันหลังอยู่ครับไม่เห็นใครว่าใครแทง
เปิดไงมีคนรับไม้อ่ะช่วงต่อช่วงต่อ
เลเวลถ้าเจอมันคือซัดได้เลยใช่ปะ
ได้เลยเจอเหรอ
หมายถึงถ้าเจอเผื่อมันเข้ามาไง
ซัดได้เลยครับ
ใช่เหรอ
ขายยาอยู่ทำไงครับยกมือไหว้ปะ
แจ็คเบานิดนึงแจ็คเนาะ แล้วโรเบิร์ตเอง
ก็ถามไม่ใช่
แจ็ค
เดมอนตื่นยังอ่ะ
เดี๋ยวโรเบิร์ตโรเบิร์ต
ครับพี่อย่าง
ไม่เคยปิดเกียร์อยู่แล้ว
ยัง ลอย
ว่าไงนะพี่ว่าไงนะพี่เบิร์ดว่าไงนะพี่เบิร์ดว่าไงพี่ว่าไงพี่เบิร์ดว่าไงพี่
เดี๋ยวโอเคดีอะไรนะเจคำพี่ตูนเลยเล่นด้วยแล้วเล่นด้วยแล้วมันลามปามด้วยไหมพี่ตูน
เล่นแล้วเป็นกันเองไงแบบ
เล่นแล้วเป็นกันเอง
เล่นเป็นกันเอง
อ่าพี่เราไม่ได้ลามปามเรียกว่าความสนิทชิดเชื้อ
โอเค
เฮ้ยมีคนไอ R32 สีน้ำเงินอ่ะมึงตามดิ R32 สีน้ำเงินมึงตามดิ
32สีน้ำเงินในเมืองใช่ปะ
เออ เมื่อกี้มันเข้ามาแล้วมันวอปุ๊บแล้วมันออกเลยอ่ะ ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะ
ตูนไม่ใช่หน่อย
โคตรชัดเลยเมื่อกี้น่ะ
เอาไปดิ เอามา ขายไปหมดแล้วดิ
นั่งสองบนลุง
อาติเขาชอบเป็นเกียวใช่ป่ะเออเขาชอบเป็นเกียวพี่อะ
ซื้อข้าว
ลุงมานั่งสองปะ
อยู่ไหนอยู่ไหน นั่งคนเดียว
กลางกลาง
เจอมันเหรอ ดิ
ไม่เจอไม่มันไอ้นี่อะดิมัน32น้ำเงินไม่ได้น้ำเงินมากน้ำเงินเข้มๆอ่ะ
นี่เนี่ยอยู่กระดาษกลาง
ที่เรียนเกตเราครับ
ดูแป๊บ
ว่าไงวะ บอกว่าสีน้ำเงินแต่พี่ดูแล้วสีเหลืองนะ
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
อ่าใช่คันนี้แหละ
ไงอาติอะอาติชอบทำตัวอย่างเงี้ยนะเขาชอบแบบโยนอะเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าครับ ฮัลโหล
เนี่ยไม่ไหววะ
ฮัลโหล
เหมือนมันรู้ตัวมันวิ่งเนี่ย
เป็นกันเองอะ
ครับผม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มีอะไรนะครับ
เมื่อกี้เข้ามาใกล้แล้วผม
ไม่ใช่สีน้ำเงินไม่ใช่ไอ้ตี
อย่างน้อยอะ
อะไรนะครับ
กูไอ้โจ๊กกูผมพี่
เมื่อกี้นี่เข้ามาใกล้แล้ววอ
เมื่อกี้ผมเพื่อนผมมันเรียกให้มาเก็บรถครับ
อยู่ข้างผมเนี่ย
ของกูขายหมดแล้วนะเก็บเงินไปแล้ว
เนี่ยเพื่อนผมอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอเคครับ
ผมมารถคันส้มมาเก็บ
ไปทางรวยซะแล้วพี่ตูนกู
ไปไม่มีอะไรไป
ให้เอาเงินให้ตีเฉย
ที่พวกกลับมาแจ้งข่าวครับไม่มีอะไร
4 ถุงโคเคน3กัญชา
ลงมือดิ
ไอเดมอนมายังเดมอน
ช่วยขายแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เป็นที่อะไรตาย
พนมมือดิพนมมือ
ลืมกินข้าวครับ
โอเค โอเค ไม่เป็นไรให้อภัยกันได้
อันนี้ทำอะไรกันนะครับ
อาจารย์
ยาครับ
โอเคเอารถเข้าไปแอบดีๆแล้วคนที่จะเทรดของ
ว่าแล้วตำรวจบอกว่าไม่ให้แม่ไป
จะได้เนียนๆหน่อย
พี่ก๊อฟจะเลยมีข้าวแล้วพี่ได้ข้าวยังอ่ะ
อะไรคันขับสวนไม่ไล่ไล่เรา
กี่ยาอยู่กับมึงเท่าไหร่
อันนี้อยู่แก๊งไหนเนี่ย
ไม่ได้ไม่มีแก๊งครับ เพราะว่าแก๊งพวกผมเพิ่งยุบไปคนมันออนกันไม่ครบเท่าไหร่ผมก็เลยยุบไปก่อน
อยากยืม
ยาในตัวมีเท่าไหร่
อยากยืมมา32คันนี้บ้างเลย
ว่า
อยากยืมมา32คันนี้บ้างเลยครับยืมได้ปะ
ผมไม่มีรถวิ่งงานดำเลยครับพี่
หยอกเล่นครับหยอกเล่น
ตำรวจอยู่สนามบินล่างนะครับ
ไอ้บอยไม่ทำ
ไอ้มอนมาเอาของดิไอ้เหี้ย
ครับกำลังไปครับ
คันครับตอนนี้แจ็คโดน4 คันครับ
เอาไงตี
อยู่ไหนแจ็คอยู่ไหนไหวเปล่า
บินล่างครับลงสนามบินล่าง
ไหวเปล่ายางแตกหรือเปล่า
ไม่แตกครับ3 คัน
โอเคหนีได้นะ
ชิวจัด
ขอมาอื้อ
ประมาณ5 คนอ่ะ
ไม่ได้ไม่ดี
3 คัน
ยืนเราเป็นสายไง
ไม่ก็เป็นสายเฉยๆเมื่อกี้นี้เข้ามาแบบแปลกๆไงผมเล่นหมดตรงเนี้ยปกติตัวตีไม่เป็นไรถ้าพวกคุณไม่เป็นสายไม่เป็นไรครับ
ผมพวกกับไอ้คนมาตั้ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อครับ
โดนแทง
รู้จักพวกเรนานี่ไหมล่ะ
อะไรนะ
ผมไม่ชอบพวกมันเลยแหละเดลานี่เนี่ย
งั้นโอเคเราอยู่ด้วยกันได้
ผมยังเกลียดมันเลยเนี่ยเพราะตอนเข้ามาแรกมันข่มพวกผมจัดเลยอะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เลยครับ
มันบัฟแรงจัดเลยอะเวลาไปเก็บ airdrop อะ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวจัดการให้
จัดไปครับครับผมให้ผมไปช่วยไหมผมจะไปกระทืบมันด้วย
แล้วแต่พวกคุณเลย
ติดก่อนผมจะไปล่อมันด้วยเหมือนกัน
ได้ครับไม่มีปัญหา ถ้าคุณมี story พ่วงกับพวกมันอยู่ได้มีปัญหา
จัดไปครับ
ได้ครับ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ไอเดมอนมายังไอ้สัตว์
เราไปร่วม story ล่อไอเดลานี่ได้ด้วย
อยากโดนเซิร์กอ่ะอยากโดนไม้ตีอ่ะ
ฮัลโหล เดมอน เดมอนมายัง
มาแล้วครับลุง
เอารถมาจอดตรงนี้ดีกว่าเอารถมาจอดเนี่ยมาอยู่กับพวกเขาเนี่ยมาจะได้มีเพื่อนคุยเอารถมาจอดตรงนี้
ได้นะ เดี๋ยวเลยตอนแรกมันกดพวกเราไว้เยอะจัด
เอารถมาจอดตรงนี้จะได้มีเพื่อนคุยกับพวกเขาเนี่ยเขาขายยาเหมือนกัน
ไม่ค่อยคุยมันชอบสูงสิง
เออให้มันอยู่กับพวกนี้หน่อย
เราใส่หน้ากากพี่
ลงแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยจำกูไว้สปูน
เราต้องปลอมตัวพี่
เหี้ยรถสีเหลืองอะ
มีอะไรเรียกวอลเลยนะ
ปูนด้วยเหรอ
อีโวใครโดนอ่ะอีโวใครโดนอ่ะอีโวว่าไม่ตีไหมแจ็คว่าไม่ตีป่ะ
ไอ้เย้ยมีคนยืนตรงนี้กูนึกว่า NPC เฮีย
อยากรถก่อน
แล้วออกยากเจ็บ
ทำไมรถมึงเข็นไม่ได้
กูรักษาผมทำไมเนี่ย
มีของเพราะกดคนอื่นไงขึ้นของอะไรประมาณนี้ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ละ กดแต่คนสู้ไม่ได้
อีโวเกมแล้วพี่ผมว่าอีโวทรงอะทรงมาแล้วถ้าผมไม่สกัด
แล้วกันสีเหลือง
ว่าใคร
แล้วกันสีเหลืองแล้วกันสีเหลืองอะ
ว่าใคร
ไดมอนเฮดปะเนี่ยกระถินเยอะจัดโอ้ เทียบไดมอนเฮดไม่ติดหรอกพวกเนี้ยไดมอนเฮดดีกว่าเยอะไอ้เหี้ย เก่งกว่าเยอะด้วยไอ้สัตว์ อย่าไปเทียบฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยการนี่เป็นเหี้ยอะไรกูบ้ากูไว้สัตว์
ใช่เหรอมันรักมึงเหรอไอ้กัสอ่ะ
แต่มึงบอกว่าตัวสปูนตัวร้ายไอ้แจ๊ค
คือตำรวจ
ตรงนู้นครับตำรวจตรงนู้นตรงนู้นคนนู้นคนนู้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 น
ติดคดีอยู่ครับก็ต้องไล่ต่อ แม่งวะ เหี้ยการเป็นเหี้ยอะไร
คือใครวะ
โอ้ยไดมอนเฮดมันมาไอ้เหี้ยมันอาจจะมามันอาจจะมีแผ่วบ้างแต่มันมาตลอดมันไม่เคยหายแบบนี้นะเว้ย มันมานะเว้ยแบบ10 กว่าคนมันมาไอ้เหี้ย ไม่เหมือนไอ้พวกเหี้ยเนี้ยต้องครบถึงจะเข้าไอ้สัตว์ นี่กูหมดไปแล้วมัน ไอ้เหี้ยน้อยมันยังสู้เลยแต่มันเฮดอ่ะ มันไม่ได้ ปอดแหกนะไอ้เหี้ย ยอมตายเพื่อแก๊งอ่ะไอ้สัตว์ปอดแหกไปล่าหัวหน้ามันอ่ะ อย่าไปเทียบกันเลยไอ้เหี้ยพวกเนี้ยเพิ่งหัดไอ้สัตว์เพิ่งหัดเดิน ที่หายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวกูเอากูไปลง TikTok เอ็กไอ้เหี้ยด่ากูไม่เนี่ยไอ้สัตว์ดับเบิลเฮดเนี่ยไอ้พวกเดียวกันนะเว้ย <laughs>
Don't try that shit again.
โอ้โห ไอสัตว์คอตก
ลุงรับให้หน่อยไหม
อะไร
เนี่ยเขามาแล้ว
เดี๋ยวกู
น่าจะเอาเรา
มาขึ้นกับกูดิมาขึ้นกับกูไหมมาขึ้นกับกู
เอาใครครับคุณตำรวจ
มาขึ้นกับกูมาไอ้ไทย
เอาใครนะครับ
ไอ้ไทยมานี่ดิ ไอ้ไทยมานี่ดิ ใครไล่ผมมาคนนี้เหรอ
เฮ้ยกูขอถามอะไรหน่อยเดียวในวอลอะ ในวอลนี่ปิดเสียงเฉพาะบางคนได้เหรอวะ
พี่เต็มผมอ่ะพี่
ถามไม่ใช่กูอยากรู้กูอยาก
แรงจริงอะไรแรงจริง
แรงไปพี่โอ้พี่แรงไปพี่ชาย
รู้เลยอ่ะ
รู้ว่าเป็น
กี่ไม้มองกี่ไม้
ไอ้นี่เฉยประสบการณ์เฉย
858
เชี่ยโทษไอ้สัตว์ เชี่ยอะไรกูเนี่ย
ตำรวจอยู่ตึกแดงชั้น2นะจอดทิ้งไว้แล้ว
จุกมองงปะ
มาแล้วได้ยามาแล้ว
หมดแล้วหมด
เพื่อนโมโคฉลาดอ่ะพี่
อีกแล้วโฆษณาบ่อยจัดเลยเหรอ
ผมเห็นพี่ม่วงโดนจับครับผมเห็นพี่ม่วงโดนจับ
ทนหน่อยทนหน่อยฮะทนหน่อย
ได้ยาแล้วได้ยาแล้ว
ทนหน่อย
ตอนแรกผมจะทำได้นะถ้าสไลด์ออกจังหวะโดน
ทนหน่อยทนหน่อยช่วงนี้โฆษณาเยอะครับ เอาซับแล้วล่ะดม ทนหน่อยทนหน่อย โทษทีหน่อยนะทุกคนโฆษณาเยอะหน่อยช่วงเนี้ยมันต้องตั้งอ่ะ เป็นข้อบังคับอ่ะ เป็นข้อบังคับของเขาเลยอ่ะเราต้องตั้งนะทนหน่อยทนหน่อยทนหน่อย ไม่มีก็มึงซับไงริวไอ้เหี้ยมึงจะมีได้ไงอ่ะ ไอสัตว์ มึงซับมึงพูดได้เนี่ยไม่มีไอ้เหี้ยซับมัน ไม่นี่ ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับมาแล้วค่อยมา
Damn. What the fuck is your problem?
Oh, come on! I sit on it.
มันกดข้ามได้ปะมันกดข้ามได้ปะตอนโฆษณามันขึ้นอะทุกคน กดข้ามได้ปะ หรือกดไม่ได้เลย แล้วต้องทำไงอะ แล้วถ้า reset อะกด reset ได้ปะ ถ้า reset อะ เอาปิดเปิดใหม่ไม่ได้ด้วยโอ้โหเหี้ยโหดจัดแล้วมันนานปะ30 วิหรอ30 วิเอง โฆษณาอะไรมันขึ้นโฆษณาอะไรอะตอนนี้
I think I'm ready to bring some litigation.
ทวิต
Don't fucking touch me.
RPG ทำไมทัดไม่ได้ล่ะจ๊ะ จะมาแตะต้องฉัน
Schedule. I am not going on the red eye to Liberty City. I've had my fill of pat downs, thank you.
โอ้ยขายยากจัง
โคตรกะ ยิง ขึ้นมาพี่ขึ้นมาผมอยู่นี่ขึ้นมา เร็วเร็วปิดไปอยู่ปิดเร็วเร็ว ต่างเหรอเอ้ยถ้ามันยิงไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะ
เธอคืออะไรอ่ะเดี๋ยว
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน